สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ทิพย์มาอัปเดตอ่า กอไผ่ในจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ติดเลยจ้ะ กอไผ่แม่ทิพย์ที่แม่ทิพย์มาปลูกเนาะจ้ะเนาะ เริ่มติดเลยจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะเริ่มมีหน่อขึ้นไหมจ้ะก็แม่ทิพย์สิว่านี่ก็หน่อ หน่อใหม่เด้อจ้ะนี่เห็นบ่ หน่อใหม่เขาจ้ะนี่หน่อเก่าหน่อเก่าก็ เริ่มมียอดขึ้นสีเขียวขึ้นมาน้อยๆหนึ่งจ้ะพี่น้อง ติดแล้วนี่ใหม่เลยเห็นเลยว่าใหม่จ้ะพี่น้อง ม้วนนี่เป็นเก่าอยู่จ้ะ เนี่ยม้วนนี่เป็นเก่าอยู่แต่ว่ากะ บ่ตายเลยจ้ะนี่เนี่ย เดี๋ยวก็แตกกิ่งก้านขึ้นมาจ้ะพี่น้อง เนี่ยจังเสีย ก็ไม่ทิพว่าจะติดแล้ว มึงกันว่ามีติดอีกว่า ไม่ที่ฝังบ่ลึกปานใดเพราะว่า เมียขุดแม่จ้ะพี่น้อง นี่นี่ก็ติดคือกันเลยจ้ะพี่น้องติดเริ่มติดเลยจ้ะนี่ เริ่มติดแล้ว นี่ เมียขุดเพราะว่าสี สีเขาเริ่มเปลี่ยนจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่เสีย สีเขาเริ่มเปลี่ยนก็ไม่ทิพว่าจะติดแล้ว ม้วนนี่มันเป็นเงาน้อยๆมันเป็นเงาเงานี่ต้นนี้ก็ มีตัวน้อยขึ้น เนี่ย ลำน้อยขึ้น ก็ไม่ทิพว่าจะติดเลยจ้ะ ม้วนนี่ก็เป็นลำเป็นเงาน้อยขึ้นจ้ะพี่น้องนี่ ไผ่เที่ยวมาปลูก นี่เห็นบ่จ้ะ ม้วนนี่แบบว่า ฝังบ่ลึกเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ เนี่ยเขาก็ขึ้นเลยจ้ะ เขาขึ้นตามเงาเขาไหมจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์เมียขุดนะแม่ทิพย์เลยฝังบ่ลึกจ้ะพี่น้องนี่ เขาก็ยังขึ้น เนี่ยเขาเริ่มติดเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ แม่ทิพย์ถึงได้ว่า ติดแล้วนี่ นี่นอเขา มันนี่ก็บ่มีปัญหาอะไรจ้ะ ถ้าเขาติดแล้วนี่คือบ่มีปัญหาแล้ว ไผ่อะจ้ะอยู่ได้สบายเลยจ้ะพี่น้อง หนาวก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง นี่โตต้นนี้ติด ติดหลายหนอเลยจ้ะพี่น้องหนึ่งสอง สาม สามหนอต้นนี้กอนี่จ้ะ ต้นนี้ก็ติดแล้วนี่ นี่เลยจ้ะบัดม้วนมีทิพย์ซื้อเด้อจ้ะนี่เนี่ย เอามาดีๆงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ยังบ่เห็นหยังไหมจ้ะเนี่ย ม้วนนี่กอนี่คือกันจะเห็นบ่ ยังบ่เห็นมีหยังอยู่ ตอนแม่ทิพย์เอามานั่นแต่ว่าใบเขาก็เขียวงามไม่ดอกจ้ะแต่ว่าหัง บ่เห็นมีหนอมีหยังออกไหมจ้ะ เนี่ย ต้นนี้คือกัน บ่เห็นกอนี่คือกันจ้ะพี่น้อง บ่เห็นมีหนอมีหยังออกมันเป็นกอแบบ ม้วนนี่เป็นกอสองกอนี่แม่ทิพย์ซื้อมาปลูกไง เนี่ย แต่ว่าใบเขาหูอยู่ว่าใบเขาเปลี่ยนเขาติดคือกัน แต่ว่าหัง หังบ่เห็นมีเงามีหยังบ่เห็นมีหน่อออกมาแม่จ้ะพี่น้องเนี่ย ต้นไผ่นี่อัปเดตต้นไผ่จ้ะนี่ ใบเขาก็เขียวเลยจ้ะ แต่ว่าหังบ่เห็นหน่อ บ่เห็นหน่อออก แต่ว่าม้วนนี่ ม้วนนี่ก็ใบเขียวอยู่ ม้วนนี่เป็นหมู่ไหมานะเนี่ย เป็นหมู่ไหมาหมดเลยนี่จ้ะแต่ผุนมา ตั้งแต่ผุนมาจนว่ามาหอดพี่ นี่เป็นหมู่ไหมา เนี่ยเขาก็ใบเขียวงามแหละแล้วก็เขามีหนอออกนะ เขามีหนอออกมา บัดม้วนแม่ทิพย์ซื้อ เองอะจ้ะบ่มีหนอ เนี่ยม้วนนี่ก็ ยังบ่